นี่ก็คือตุ๊กแก ตุ๊กแก ตุ๊กแก ตุ๊กแกช่วยด้วยช่วยกูด้วยงูเขียวรัด ช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยเดี๋ยวข้าช่วยแกเองไว้เดี๋ยวข้าช่วยแกเองเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะให้งูมันให้งูมันเผลอก่อน <laughs> แม่เพื่อนรักครับถือว่าเป็นเพื่อนแท้ เพื่อนทนไม่ได้ครับที่เห็นเจ้างูเขียวรัดตุ๊กแกขนาดนี้ก็พยายามจะช่วยแล้วครับไม่รู้จะช่วยไหวหรือเปล่างานนี้เจ้างูเขียวก็รัดตุ๊กแกซะแน่นทีเดียวเชียวอีกตัวหนึ่งก็พยายามอย่าทำเพื่อนเพื่อนหรือเมียวะดูไม่ออกอะไรตัวผู้ตัวเมียแต่ก็สรุปว่าอย่าทำเพื่อนข้าเพื่อนข้าใครอย่าแตะ เข้าไปแล้วครับพยายามแล้วนะครับโอ้โหโอ้โหจะรอดหรือไม่ ตุ๊กแกตัวบนจะรอดหรือไม่ ต้องดูครับ โอ้โห เออมันหลุดออกไปแล้วครับปรากฏว่ารอดนะครับ <laughs> นี่เป็นมิตรภาพนะครับของสัตว์เดรัจฉานอย่างตุ๊กแกนะครับแม่ตุ๊กแกยังช่วยกันเราเป็นคนนะครับ